วิธีเช็คพัสดุใน Lazada เช็คดูว่าตอนนี้สินค้าที่เราซื้อไปนั้นส่งถึงไหนแล้ว มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้ามาที่ Lazada เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเราเข้าสู่ระบบอยู่แล้ว ก็ให้กดมาที่บัญชีทางด้านขวาล่างตรงนี้ ต่อมานะครับให้เรามากดเมนูเล็กๆ ดูรายการสั่งซื้อทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ลองมาเช็คสถานะสินค้าของเราจากตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นสถานะว่าร้านค้ากำลังดำเนินการ ก็แปลว่าสินค้านะครับอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการบรรจุเตรียมจัดส่งนะครับ แต่ถ้าสินค้าขึ้นสถานะกำลังจัดส่งแบบนี้ ก็แปลว่าสินค้าตัวนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนจัดส่งมาหาเรานะครับ เราสามารถกดเข้าไปได้นะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดในส่วนของการขนส่งที่อยู่ตรงนี้ดูนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถเช็คสถานะสินค้าทีละขั้นตอนได้นะครับ ว่าสินค้าที่เราสั่งซื้อไปนั้นบรรจุวันไหน และถ้าอยู่ในขั้นตอนของการขนส่ง ในแต่ละวันแต่ละเวลานะครับ สินค้านั้นจะส่งมาถึงไหนแล้ว เราสามารถเช็คได้จากตรงนี้นะครับ และข้อมูลตรงนี้มันจะบอกเรานะครับว่าเราจะได้รับสินค้าประมาณวันที่เท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เก็บเงินปลายทาง ก็อาจจะเตรียมรับสินค้าในวันที่ที่แสดงผลอยู่ข้างบนตรงนี้เนาะตรงนี้เป็นวันคาดการณ์ที่จะส่งสินค้ามาหาเรานะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเช็คดูได้นะครับ ถ้าเกิดสินค้าที่เราสั่งไปนั้นจะส่งขนส่งอื่น นอกเหนือจากการที่เราจะเช็คการขนส่งจากหน้านี้ได้นะครับ เราสามารถนำเลขพัสดุไปเช็คในเว็บไซต์ขนส่งที่ส่งมาหาเราได้นะครับ แต่ถ้าในหน้านี้ขึ้นการขนส่ง LEX เหมือนตัวอย่างนี้นะครับ เราจะไม่สามารถนำเลขพัสดุไปเช็คที่อื่นได้นะครับ จะต้องเช็คในหน้านี้เท่านั้น แต่ข้อมูลนะครับก็ค่อนข้างจะตรงเนาะ เพื่อนๆนะครับสามารถเช็คตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ